สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ จะมาทาอาจะพาไปทำดินหมักกันนะ ดินหมักนี่มีประโยชน์นะ ดีกว่าดินที่ไม่หมัก เพราะว่าการหมักเนี่ยมันจะทำให้เกิดกระบวนการความร้อน แล้วมันจะฆ่าพวกไข่ที่เป็นศัตรูของพืชได้อย่างเช่นไข่ ไข่ด้วงอย่างเงี้ยนะ บางทีมันทิ้งไข่ไว้ในดินเนี่ย เราไม่เห็นหรอก เพราะไข่มันไม่เล็กหรือไม่เห็นเลยก็ว่าได้ แล้วเราก็ เอาดินไปปลูก พอ เอาดินไปปลูกปุ๊บ พอสักพักหนึ่งตัวเขาจะใหญ่ เขาจะเป็นตัว แล้วก็เขาจะกินรากต้นไม้ของเรานะ เราก็ต้อง ผ่านกระบวนการหมักก่อน การหมักเนี่ย มันเหมือนกับมีปุ๋ยในตัวในดินเองแล้วดินเก่าไปหมักนะแต่เรามีใส่ส่วนผสมลงไปด้วยนะ เราไปดูกันนะว่าใส่อะไรลงไปบ้างนะ ส่วนผสมในดินหมักนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาน้ำเปล่าๆไปราดดินแล้วมันเป็นการหมักนะไม่ใช่นะ การหมักแบบนี้คือ ให้เกิดกระบวนการความร้อน การที่จะเกิดกระบวนการความร้อนได้มันต้องมี สองสามอย่าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ขออนุญาต วางตั้งกล้องก่อนนะ ทำคนเดียวนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับอ่า คนซ่อมรถปลูกผักนะ เสียงไม่รู้เป็นไง พยายามจะให้เสียงดีก็ใส่สายไม้นะ แต่ว่าโทรศัพท์เราเนี่ย มันเป็นรุ่นโบราณ ก็เลยจะต้องมีสาย เสียบ เสียงมันถึงจะดี นี่นะกากน้ำตาลนะเหลือนิดเดียวแล้วอาจจะต้องซื้อใหม่ที่จริงแค่นี้ใช้ไปแล้วเหลือนิดเดียว กากน้ำตาล ลำ ลำละเอียดหรือลำอ่อนนะ เสียงเป็นไงไม่รู้นะเพื่อนๆ ช่วยรบกวนเรื่องบอกเรื่องเสียงด้วยนะ เราจะใช้ดินเก่านะดินที่เราเคยปลูกมาแล้วอ่ะ ถามว่าเขาร่วนไหมเขาก็ร่วนเขาก็นิ่มนะแต่ถ้าเราผ่านกระบวนการเนี่ย มันจะดี เมื่อวันก่อนคุยไปยังเจอด้วงอยู่สองสามตัวเลย มันก็ก็ฝังตัวอยู่ในนี้แหละ อ่ะเขาอาจจะมีไข่ของเขาอยู่นะแต่เราก็ไม่รู้ไงเพราะเราดูไม่ออกหรอก จนกว่าจะเอาดินน่ะไปปลูกต้นไม้ถึงจะเจอ เดี๋ยวเผลอๆคุยก็จะเจอด้วงไข่มันนะ ตัวมันก็มีไข่มองไม่เห็นหรอก แค่เราหมัก แค่เราหมักพอสักสี่ห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ย กระบวนการความร้อนมันคลายตัวไปแล้วเนี่ย เราไปปลูกนะยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะแค่น้ำราดน้ำปลาหมักผักก็โตได้ไวเลยขนาดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ สองสามวันแรกจะร้อนมาก แล้วก็ มันมีไอ้นี่อยู่นิดนึง ขุยมะพร้าว ใส่เพื่อให้ดินมัน มันร่วนมันมีอยู่แค่นี้ก็เลยใส่ไปแค่นี้ส่วนผสมไม่มีอะไรมาก แล้วก็ ที่สำคัญก็คือนี่ตัวนี้ เป็นลำละเอียดหรือลำอ่อนนะ ถุงนี้ห้ากิโลนะที่เพิ่งจะแกะนะ เพราะเนี่ยไนโตรเจนสูง เราก็ใส่ไปเลย อยากให้ผักโตไวๆก็นี่แหละ เดี๋ยวเหลือไว้หน่อยหนึ่งเอาไว้ ไว้ทำปุ๋ยหมักพืชสด ต่อไปก็ คนให้เข้ากัน สักหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวราดด้วยน้ำปลาหมักนะ วิธีการก็ไม่ยากนะเพื่อนๆง่ายๆนะ เคยทำคลิปไป สองสาม คลิปแล้วนะ แล้วลองปลูกดูงามมากๆคะน้านะปลูกคะน้างามมากเลย คนให้มันเข้ากัน ไม่มีอะไรแค่นี้ง่ายๆนะ เดี๋ยวนะกลัวสายนี้มันจะโดน สายไม้สายไม้ ถ้ามีเสียงแทรกขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ ถามว่าดินดินเนี่ยปลูกมาแล้วผ่านการปลูกมาแล้ว เอาไปปลูกเลยได้ไหมก็ได้ แต่มันจะเสี่ยงเรื่องมันมีด้วง แต่ถ้าเรามาหมักแบบนี้ ยิ่งเพิ่มคุณค่าให้เขา คือไนโตรเจนจะสูง ช่วงสามวันแรกเขาจะร้อนมากเลย ร้อนแบบเอามือล้วงไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเกิดกระบวนการ หมักตัวเอง เขาถึงเรียกดินหมัก กับปุ๋ยหมัก คล้ายๆกัน แต่ปุ๋ยเราใช้นี่ใบไม้สดเนี่ย แต่นี่ดินเราก็ใช้ดิน ต่อไป ก็ใช้ มีน้ำปลาหมักแล้วก็ผสมลงไปนะ โอเค ไม่อยากให้คลิปยาวมากเดี๋ยวนะ เนี่ยติดสายเนี่ยสายไม้ <laughs> ถ้าเดินไม่ดีมันดึง ดึงโทรศัพท์ล้มเลย นี่นะน้ำปลาหมักนะ กากน้ำตาล ต้องมีความหวานนะ ถ้าไม่มีความหวาน จุลินทรีย์มันจะไม่ลงมา มันจะลงมากินน้ำตาลที่เราราดลงไปนี้ แล้วจะทำให้ เกิดกระบวนการความร้อน หมักตัวมันเอง ใส่กะกะเอา ไม่ต้องเยอะมาก เหมือนซีอิ๊วดำอะครับ มันน่าจะตัวเดียวกันนะ จริงๆซีอิ๊วดำก็ใช้ได้แต่มันแพง นี่เขาสำหรับพวกนี้โดยเฉพาะ เดี๋ยวจะไปผสมน้ำสักหน่อยนึง เดี๋ยวนะ ผสมน้ำสักหน่อยดีกว่า เนี่ยมันจะติดสายตรงเนี้ยครับเพื่อนๆ ขอโทษทีนะ ต้องเอาสายไปด้วย พอดีว่าน้ำมันอยู่ใกล้ๆ โอเค การที่เราจะรู้ว่าน้ำตาลละลายหรือยังต้องใช้มือคนอย่างเดียวเลย แต่กล้องมันอยู่ตรงนู้นใช้มือคนนะ มาแล้ว มาแล้วต้องเก็บสายด้วย โทษทีนะตะกุกตะกักนิดหนึ่งเพราะว่าเราทำคนเดียว ถ้าเราใส่ฝักบัวมองเห็นเปล่าไม่รู้นะ มันจะลาดยากนิดนึง มองเห็นไหมเอ่ยผมมองไม่เห็นกล้อง เราก็ใส่ช้อน มันจะกระจายใช่ไหม อย่าเพิ่งราดเยอะนะหมาดๆไว้ก่อนเพราะว่า ถ้าเราราดเยอะๆมันแฉะเกินไป มันก็ไม่เกิดกระบวนการย่อย หมัก มันจะ ดินจะแฉะแล้วมันจะเน่าเลยด้วยเผลอๆแต่ก็ไม่เคยนะไม่เคยเน่านะ อย่างน้อยก็ให้มันชื้นๆไว้ แห้งไปก็ไม่ได้ แห้งไปมันก็ไม่ทำงานจุลินทรีย์ไม่เดิน แดดกำลังจะมาต้องทำงานแข่งกับแดดด้วย ช่วงเช้าก็ไม่มีเวลามีเวลาช่วงนี้ก็ เก้าโมงกว่าๆ ไม่ยากนะเพื่อนๆ <laughs> เห็น ทำให้ดูนะไม่ยากนะ ทำให้ดูหลายครั้งแล้วนะนี่ นับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะเพื่อนๆหลายครั้งแล้วนะเนี่ย ไปดูคลิปเก่าๆได้มีทำก็สูตรนี้เลย เดี๋ยวปุ๋ยหมักพืชสดก็จะต้องทำอีก พวกนี้มันต้องทำเรื่อยๆเพื่อนๆเพราะว่าปุ๋ยหมักพืชสดไนโตรเจนมันสูงแต่ไนโตรเจนมันจะหมดไว ภายในสองสามอาทิตย์ไนโตรเจนก็จะหมดแล้ว ถ้าเราปลูกผัก เราจะต้อง เน้นไนโตรเจนต้องทำบ่อยๆ การที่เราจะรู้ว่าความชื้นพอหรือเปล่า ก็ต้อง น่าจะได้อีกหน่อยหนึ่ง โทษที แหมเจ้าสายนี่ ต้องทนหน่อยสายไม่เกะกะมาก แต่อย่างน้อยก็อย่าดึงกล้องล้มแล้วกัน น้ำก็ประมาณห้าลิตรนะครับผสมแล้วนะ กากน้ำตาลน้ำแล้วก็หัวเชื้อน้ำปลาหมัก แค่นี้ก็น่าจะเหลือนะ นิดนึงนิดนึง คนอีกรอบนึงให้เข้ากัน เอาให้ถึงข้างล่างเลย ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ที่ติดตามกันตลอด ยังดีใจว่าเออลงคลิปเพื่อนๆก็เข้ามาดูเข้ามาถามเข้ามาอะไรก็ดีครับ เพราะว่า คนทำคลิป จะมีกำลังใจก็ต่อเมื่อ มีคนเข้ามาดู แล้วมีคนเข้ามาถาม คนทำคลิปก็จะมีกำลังใจ แต่ถ้าเพื่อนๆดูแล้วเฉยๆก็ไม่รู้ว่า มันดีไหมมันมีประโยชน์ไหม คนทำจะไม่รู้เลยถ้า ถ้าไม่พิมพ์มาบอกไม่ถาม เหมือนนักมวยครับ นักมวยรู้นึกว่าตัวเองต่อยดี แต่เทรนเนอร์เขาดูเขารู้ว่าต่อยดีไม่ดี ผู้ชมก็เหมือนเทรนเนอร์ของผมนะครับ ต่อยดีไม่ดีก็นั่นแหละ ใกล้จะเสร็จละใกล้จะเสร็จละ เดี๋ยวจะยาวเกิน นี่นะขบวนการแค่นี้จบละ ไม่ยากใช่ไหมทวนอีกทีนะเพื่อนๆ ดินเก่าเท่าไหร่ก็ได้ดิน ผมก็ประมาณครึ่งกระบะประมาณสองกระสอบ เนี่ยประมาณสองกระสอบ แล้วก็มีขุยมะพร้าวนิดนึงขุยมะพร้าวก็เหลือจากการร่อนอ่ะมันก็เป็นขุยก็ใส่เข้ามา ให้มันอมน้ำไว้ไม่มีก็ไม่เป็นไร สำคัญดินเก่า <coughs> ลำ ลำละเอียดนะสำคัญมากๆนี่ใส่ไปประมาณสองโลกว่าๆเพราะมันถุงเนี่ยมันห้าโล แล้วก็ กากน้ำตาล ไม่มีตัวนี้ก็ไม่ได้นะขบวนการจะไม่เกิดเพราะว่า จุลินทรีย์ที่อยู่ในอากาศมันจะมากินความหวาน พอมากินความหวาน <coughs> มันก็จะย่อย ก็จะเกิดความร้อนจะมีราขาว เดี๋ยวอีกสัก สามวันผมจะมาเปิดเพื่อนๆดูนะ ว่ามีราขาวไหมวันนี้วันจันทร์นะ วันจันทร์ที่ เออวันวันจันทร์ใช่วันจันทร์วันนี้วันหยุดเฉยๆวันจันทร์ที่สิบสี่ เพราะว่าเมื่อวานวันอาทิตย์ วันเสาร์สิบสองสิงหานะ เดี๋ยวสักสามวันผมจะมาเปิดวันเราวันพุธนะ แล้วเรามาดูกัน แล้วก็น้ำปลาหมักไม่มีน้ำปลาหมักก็ ไม่เป็นไรน้ำเปล่าได้ ผสมกากน้ำตาลต้องมีน้ำตาลด้วย เท่ากับดิน ลำ กากน้ำตาลสามอย่างนะหลักๆดิน ลำกากน้ำตาล แล้วคอยมาดูกันนะ แล้วพบกันโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คนซ่อมรถปลูกผักนะ เวลาเก็บก็ไม่มีอะไร หาผ้าใบมาขลุมให้น้ำลงแค่นั้นเอง ต้องทำเป็นกระโจมไว้ เพราะเวลาฝนตกช่วงนี้หน้าฝนเลยฝนมันจะได้ น้ำฝนมันจะได้ไหลลงข้างนะ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาคลุมผ้ากัน <coughs> แค่นี้เอง แต่ต้องทำหินไว้ด้วยนะเพราะลมมา ลมมาผ้าใบจะเปิด แค่นี้เองไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะ ถ้ามีเวลาลองปลูกผักกินเองนะทุกท่าน ลองปลูกดูสักสิบยี่สิบต้นก็ได้ วิธีเพาะผมก็มีบอกไว้แล้วนะเพาะผักนะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะ